อาการหนังตาตกครับ หลายคนก็เคยเป็นแบบนี้ เกิดจากการที่มีกล้ามเนื้อที่หนังตาเนี่ยหย่อนคล้อย หรือว่าเกิดจากการที่มันอ่อนแรงครับ ซึ่งอาจจะตกข้างเดียว หรือหนังตาตกสองข้างก็ได้ บางคนเนี่ยก็เป็นจากอายุครับ เมื่อสูงวัยขึ้น กล้ามเนื้อบริเวณหนังตาก็เกิดความอ่อนล้า เกิดการหย่อนคล้อย ก็เรียกว่า senile ptosis ได้ แต่หลายคนครับ เมื่อมีอาการหนังตาตกเนี่ย บางคนไม่รู้ตัวเองครับ แต่ว่ามีคนทักครับเช่นเราไปถ่ายรูปทำบัตรประชาชนครับ แล้วเจ้าที่ก็ทักว่า เอ๊ะ ทำไมคุณดูหนังตาตก หรือบางทีเราไปถ่ายรูปไปเที่ยวที่อื่น แล้วก็มีเพื่อนทักว่า เธอดูหนังตาตกข้างใดข้างหนึ่งนะ แต่บางคนเนี่ยพอหนังตาตกสักพักหนึ่งมันก็กลับดีเหมือนเดิมครับ บางคนก็สลับซ้ายสลับขวาได้ และวันนี้ครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าอาการหนังตาตกแบบไหนที่คุณจำเป็นต้องศึกษาตัวเองและรีบไปพบคุณหมอนะครับ โดยในโรคแรกนะครับก็คือโรค เอ็ม จี ครับ ภาษาไทยคือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ภาษาอังกฤษคือ Myasthenia gravis ครับ แน่นอนครับ เอ็ม จี คือเขียนเหมือนชื่อยี่ห้อรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งครับ และก่อนหน้านี้นั้นเนี่ย ด็อกเตอร์ไมค์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับโรค เอ็ม จี เนี่ยมาหลายคลิปมาก สามารถย้อนไปดูได้นะครับ แต่โดยคร่าวๆเนี่ยโรค เอ็ม จี นะครับก็เป็นโรคที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของอาการหนังตาตกครับหนังตาตกอาจจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างก็ได้ และอาการนั้นเนี่ยมักจะเกิดช่วงบ่ายๆของวันครับ หรือมีอาการที่เราอ่อนล้าครับ ร่วมกับมักจะมีอาการกลืนลำบากครับ หรือบางคนนี่อาจจะมีอาการรู้สึกพูดเหมือนเสียงขึ้นจมูก บางคนรุนแรงหนักถึงขั้นมีอาการแขนขาอ่อนแรง แต่สักพักเมื่อเรานั่งพักหรือนอนพักไปครับ มักจะค่อยๆดีขึ้นโดยวิธีง่ายๆครับที่คุณจะสังเกตตัวเองว่าเป็นโรค เอ็ม จี หรือเปล่าเนี่ยหากคุณมีอาการหนังตาตกครับ ให้คุณพยายามหาเจลเย็นหรือผ้าห่อน้ำแข็งนะครับ ประคบตรงบริเวณที่มีหนังตาตกตาข้างนั้นที่หนังตาตกเนี่ยเมื่อประคบไปสองนาทีครับ ก็จะค่อยๆลืมตาขึ้นเองได้ แบบนี้เรียกว่า Ice Pack Test ครับ โรคต่อมาครับ คือโรคที่เรียกว่าเส้นประสาทสมองคู่ที่สามครับ โดนกดทับแน่นอนครับการที่มันโดนกดทับเนี่ยก็ทำให้มีอาการหนังตาตกได้ และบางคนมีอาการเห็นภาพซ้อนด้วยครับ และการที่มันโดนกดทับเนี่ยก็เกิดจากการที่มีอาจจะมีหลอดเลือดบางเส้นโป่งพองกดทับเส้นประสาทสมองอยู่ หรือว่าเกิดจากมีเนื้องอกเนื้อร้ายหรือมะเร็ง หรือว่าบางคนเนี่ยเกิดจากเยื่อหุ้มสมองหนาตัว หรือบางคนครับมีติดเชื้อเกี่ยวกับแบคทีเรีย เชื้อราหรือวัณโรคในเยื่อหุ้มสมองได้ครับ โรคสุดท้ายนะครับ ชื่อว่าโรค Horner Syndrome ครับ โรคนี้ไม่มีชื่อภาษาไทยครับ โรคนี้เนี่ยเขาจะมีอาการหนังตาตก แต่ตกไม่เยอะครับ ตกนิดหน่อย และอาการหนังตาตกนั้นเนี่ยมันจะเป็นตลอดเวลาครับ ไม่มีเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเหมือนโรค เอ็ม จี ครับ และอาการโรคนี้ที่มีอาการร่วมเนี่ยมักจะมีอาการเช่นมีอาการเหงื่อไม่ออกข้างเดียวกับที่มีหนังตาตกครับ มีรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งเมื่อสมัยก่อนนานสิบปีแล้วครับ มีผู้ป่วยท่านหนึ่งไปออกรายการครับ บอกว่าวิ่งมาราธอนครับแล้วพบว่ามีการเหงื่อออกข้างเดียวครับ แต่ข้างตรงข้ามที่เหงื่อออกนั้นมีหนังตาตกแบบนี้ครับ ก็เป็นโรค Horner Syndrome ได้เช่นกันครับ ดังนั้นนะครับ อย่าได้นิ่งนอนใจนะครับ หากคุณมีอาการหนังตาตก แต่คุณไม่รู้สึกอะไรเลย แต่บังเอิญมีคนทักครับ เพียงแค่มีคนทัก คุณไปดูหน้ากระจกตัวเองแล้วพบหนังตาตกจริงครับ คุณควรรีบพบคุณหมอนะครับ เพราะว่าอาการหนังตาตกที่ผมได้กล่าวมาแล้ว สามโรคนั้น เป็นโรคที่พบบ่อย และมีโอกาสในอนาคตที่อาจจะรุนแรงมากขึ้น ถึงขั้นอ่อนแรงกล้ามเนื้อแขนขา ติดเชื้อในเยื่อหุ้มสมอง และมีโอกาสเสียชีวิตได้ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปของด็อกเตอร์ไมค์นะครับ สามารถติดตามได้ สาม ช่องทางนะครับ คือ TikTok Facebook นะครับ และ YouTube นะครับ search คำว่าหมอสมองครับ จะเจอผมเป็นชื่อแรกนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ